ท่ามกลางพายุความผันผวนในตลาดทุนที่เต็มไปด้วยความท้าทาย นักลงทุนทุกคนต่างต้องเอาตัวรอด และทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการชนะตลาด เหมือนการพิชิตยอดเขาที่สูงชันท่ามกลางพายุที่ถาโถมเข้ามารอบด้าน แผ่นดินไหวประเทศไทยหนักสุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี ตลาดหุ้นไทยหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดไม่ไปไหนกว่า สามสิบสอง ปี ทรัมป์ประกาศนโยบายภาษีนำเข้าแบบฟ้าผ่าถล่มตลาดโลก และอาจแยกการค้าระหว่างประเทศเป็นสองข้าง หากเราลองกลับมาทบทวน ตั้งสติ มองอย่างมีเหตุผล แสวงหาโอกาสที่แอบซ่อนอยู่ ค้นหาสิ่งที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าความเป็นจริง รอในจังหวะที่เหมาะสม ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว และอดทนรอคอยให้การลงทุนนั้นเติบโตในระยะยาว การชนะตลาดที่ว่ายากแล้ว การชนะอย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่า แต่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันทำได้จริง และเขาเหล่านั้นอยู่ที่นี่ บนเวทีแห่งนี้แล้ว เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางตามล่าหาโอกาส และสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่าตลาดไปด้วยกัน ลงทุนแมน Beat the Market